สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ เราก็ยังพบเจอกันในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์กันอยู่นะคะ เนื่องจากโอมิครอนนะคะ ซึ่งเข้ามาแพร่ระบาดอีกระลอกใหม่นะคะ ในช่วงนี้เราก็ไม่ทราบว่ามันจะ เป็นผลดีหรือว่าเป็นผลร้ายแต่ที่สำคัญนะคะ เด็กๆยังคงต้องระมัดระวังตัวเช่นเคยนะคะ การออกจากบ้านนะคะ ให้สวมแมสทุกครั้ง ปิดแมสทุกครั้งตลอดเวลานะคะ ไม่สวมไว้ที่ใต้คางนะคะ ป้องกันตัวเราด้วยหรือว่าป้องกันครอบครัวของเรา ป้องกันคนที่เรารักด้วยนั่นเองนะคะ พกสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดทุกครั้งที่จะหยิบจับ อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือ รวมไปถึงการล้างมือ บ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันตัวเรานะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ หรือ ไปที่สุ่มเสี่ยงมานะคะ เราก็สวอปนะคะ หรือว่าแยงจมูกของเรา นะคะ เพื่อตรวจหาพบเชื้อนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ในหนังสือของเราก็จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นใช้ท่าทางของร่างกายในการร่ายรำนะคะ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนั่นเองนะคะ ให้ผู้ชมนั้นได้ชมได้ดูแล้วก็เข้าใจนะคะ แบ่งออกด้วยกันเป็นสามประเภท คือภาษาท่าทางที่ใช้แทนคำพูด ภาษาท่าทางที่ใช้แสดงกิริยาอาการ ภาษาท่าทางที่ใช้แสดงอารมณ์นะคะ ภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์นี้เราก็สามารถฝึกปฏิบัติได้นะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญและก็เกิดความถูกต้องนะคะ มาดูกันในหนังสือของเรานะคะ อ่ะ มาดูท่าแรกคือท่านกนะคะ ท่านกตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีลักษณะในการที่จะ วางกลางมือนะคะ กางมือออกนะคะ ทั้งสองข้างดูลักษณะท่าทางของเขานะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าท่านกนะคะ ดินสอ ใช้ไม่ได้ อ่ะ จะมีทั้งตัวพระแล้วก็ตัวนางนะคะ มือขวาอยู่ด้านบนนะคะ มือซ้ายก็จะอยู่ระดับวงกลาง อ่ะ ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าท่านกบินนะคะ ต่อไปเป็นท่ารักนะคะ ท่าจะรักนะคะ ท่ารักเขาก็จะใช้มือนะคะ มาประสานกันไว้ที่หน้าอกหรือระดับไหล่นะคะ กางแขนนะคะ ก็จะมีทั้งตัวพระแล้วก็ตัวนางเช่นกัน อันนี้ตัวนางนะคะ เขาก็จะย่อตัวนิดนึง อันนี้ตัวพระนะคะ เขาก็จะกางขาออกประมาณนี้นะคะ ในส่วนท่าต่อไปคือ ท่ายิ้มนะคะ เขาจะใช้ท่าจีบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าจีบนะคะ จะมีจีบคว่ำจีบหงายนะคะ จีบไว้ที่ปากนะคะ แล้วก็มือนะคะ ตัวพระก็จะเท้าที่สะเอว ส่วนตัวหญิงก็จะใช้มือจีบส่งหลังไปข้างหลังนั่นเองนะคะ มือเขาก็จะมีสองด้านนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะเอาไว้ที่ประมาณเอวนะคะ ในการท่าย่อนะคะ ผู้ชายยืนแบบตรงนิดนึงนะคะ ผมผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะของการย่อนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ท่าตายนะคะ ก็จะใช้มือทั้งสองข้างนะคะ มือทั้งสองข้างนี้กางออกนะคะ มือทั้งสองข้างนี้ก็จะแบออกด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แขนตึงนะคะ ต่ำกว่าไหล่เล็กน้อย ท่ายืนก็ในลักษณะท่ายืนประมาณนี้นะคะ ผู้ชายก็จะเอาเท้าแตะพื้นแล้วก็เอียงนิดนึงนะคะ ท่าเฉิดฉิงนะคะ ตัวนี้คือท่าเฉิดฉิงนะคะ ก็จะใช้ในลักษณะประมาณท่าแบบนี้นะคะ ก็เขาก็จะเรียกว่ามือขวาตั้งวงบัวบาน ส่วนมือซ้ายตั้งวงหน้านะคะ ตั้งวงก็จะมีหลายลักษณะด้วยกันนะคะ เท้าเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็จะยืนเอาเท้าข้างหนึ่งไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็เอียงหัวเล็กน้อยนะคะ ท่าชี้นะคะ ท่าชี้ ท่าชี้ตัวนี้นะคะ มือขวานะคะ ชี้ในระดับศีรษะ ส่วนมือซ้ายนะคะของผู้ชายก็จะเท้าที่สะเอว ผู้หญิงก็จะเป็นจีบส่งหลังนะคะ ในลักษณะการชี้ แบบนี้นะคะ ส่วนท่าตัวเรานะคะ เขาจะใช้มือซ้ายจีบที่อก มือซ้ายจีบที่อก นะคะ จีบที่อก อ่า แล้วก็จีบส่งหลังไปนะคะ ผู้หญิงจีบส่งหลัง ส่วนผู้ชาย นะคะ มือก็จะอยู่ที่ประมาณสะเอวหรือชายพกของเรานะคะ ในส่วนของ กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูการบ้านในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกมีท่าอะไรบ้างนะคะ ท่านก ท่ารัก ท่ายิ้ม ท่าตาย ท่าเฉิดฉิง หรือว่า ท่าชี้รวมไปถึงท่าตัวเรานะคะ ในลักษณะของ ท่าทางที่แตกต่างกันออกไปเจ็ดท่าด้วยกันนะคะ ในส่วนของงานก็ให้เด็กๆดูในหนังสือกันเลย เขาให้เด็กๆนะคะ เอาคำที่อยู่ข้างบนนะคะ มาเขียนให้ถูกต้อง นะคะ ตามท่าทาง ลักษณะของท่าทางแต่ละท่านะคะ เขียนลงไปให้ถูกต้อง ก็จะมีอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ การแสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกต้องใช้ท่าใด อันนั้นคำถามสองข้อข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามมาด้วยนะคะ ขอให้นะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปตัวเองที่กำลังเรียน หรือว่ากำลังทำงานในรายวิชาของคุณครูมาฝากคุณครูด้วยนะคะ นอกจากมีงานที่จะต้องส่งแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปตัวเองในขณะที่กำลังเรียนมาฝากคุณครูด้วยนะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้เด็กๆมีความสุขปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ